สวัสดีครับ พบกับช่องบ้านไร่ไดมอนด์คือเก่านะครับ มื้อนี้มาให้อาหารปลายามมื้อเช้าครับผม ในน้ำในปลาในนามีข้าวนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงครับผม นี่นะครับ หลังจากที่มาเก็บไข่เป็ดแล้วก็เฮาก็มาให้อาหารปลา เลี้ยงปลาไว้บริโภคไว้ในครัวเรือนครับผม บ่ต้องซื้อกินครับผม เลี้ยงปลาไว้กิน ส่ำนี้ก็ถ้ามันเหลือกินก็เอาไว้ถ้าขาย เศรษฐกิจพอเพียงแบบสไตล์บ้านไร่ อยากกินปลาอิหยังก็หาซื้อปลานั่นมาเลี้ยงเนาะครับเนาะ แต่อันนี้เน้นปลากินพืช ปลานิล ปลาตะเพียน ไปเบิ่งแม่บ้านกำลังเซ็ตไข่เป็ด แม่บ้านกำลังเซ็ตไข่เป็ดอยู่นะครับนี่ บรรยากาศหนาวๆ แม่บ้านยิ้มแน่ <laughs> แม่บ้านอาจจะเฮิดหน่อยนึง เพราะว่าประมาณไข่เพิ่นลดลงกับไข่มันน้อยกว่าเก่า <laughs> ดูครับ เล็กไม่เล็ก เกิดอะไรขึ้นกับไข่คุณโอรีน นี่ ไข่ฟองโตๆ นี่คือไข่ฟองนะ ในฟองโต ขอดูฟองโตหน่อย นี่ครับ อันนี้ก็ถ้าขึ้นห้างก็ประมาณ เอ้า ทำไมไม่ชัด นี่ประมาณไซส์ L ไซส์ M ไซส์ L อันนี้ไซส์ L อันนี้ไซส์ M
ค่ะ ขายค่ะ
ส่วนนี้น่าจะเป็นไซส์ S นะครับ อันนี้ไซส์ S และอันนี้ล่ะ คือ S ลบ มินิ <laughs> ไซส์มินิและน่ารักน่ารัก วันนี้ได้ 79 อ่ะ 79 ฟอง
80 ก็ตัวนี้
อันนี้ไม่นับครับ
ไข่แดง
อันนี้ไม่นับ <laughs> อันนี้ไม่นับ มันเล็กจัด น่าจะเป็นไข่หลง ไข่หลง ไข่หลอด ไข่หลอด เล็กไม่เล็กดูครับ ดูเปรียบเทียบ อันนี้
เปรียบเทียบกับไซส์ S นั่นแหละ
<laughs> อันนี้ไซส์ L M S แล้วก็ S ลบ ไซส์มินิ มินิ
ขายคละไซส์ถาดละ120
เดี๋ยวขออนุญาตเอาอาหารปลากันนะครับ อันนี้นะครับ คลังเสบียง แค่ผสมผสาน <laughs> แบบบ้านๆหา
ชีวิตชอบการค้นหาดิ ชีวิตชอบการค้นหาก็เลยสิซิว
มันเป็นอะไรที่ลึกลับลึกลับมาก หมอแหกแตกโป๊กกาแฟ เครื่องทำความร้อน <laughs> เบิ่งครับ อันนี้คือทำเครื่องทำความร้อน อันนี้ก็เป็นของขลังครับ ของขลังของบ้านไร่ไดมอนด์ นี่ของขลัง
มีไว้ไม่ขัดข้องดิ
มีแล้วจะไม่ขัดข้อง อันนี้ก็จะเป็น ธุรกิจเครือข่ายแต่ไม่เขาบอกนะครับ คืออะไร เดี๋ยวเขาจะถามผิดกฎอีก เป็นธุรกิจเครือข่าย เป็นซิ่งไปหางอย่างนั้นบ่บอก อันนี้คือ เครื่องทำความเย็น เครื่องทำความร้อน
เอาเท่าไหร่สดได้หรอบ่แม่นบ่
ของขลัง นี่ก็ เครื่องบด ระบบอนาล็อก มื้อนี้ได้อีหยังแน่นอมื้อนี้ วันนี้ได้ แมงซอนนิดหน่อย อันนี้แมงซอน แมงกีซอน เดี๋ยวขอ ตักอาหารปลากันนะครับ อาหารปลาให้อาหารปลาตอนเช้าๆก่อน ได้อาหารปลาแล้ว อันนี้เป็น บ่ออนุบาลบ่อเล็ก อันนี้เป็นปลาเน้นปลากินพืช ขออนุญาตทานกันนะครับ อยากกินปลาอย่างกัดเอามาปล่อยครับ ครับ เลี้ยงเพื่อความ สุขและเป็นอาหารบริโภคในครัวเรือน เป็น ซุปเปอร์มาร์เก็ต สไตล์บ้านไร่ นี่ครับก็มี ต้นปาล์มปลูกไว้เสริม ขอบสระ กันดินสไลด์แล้วก็เป็นรายได้เสริม บ่ได้เป็นสวนใหญ่นะครับ แต่มีแค่เป็นเสริม พอได้เติมกัน เล็กๆน้อยๆ โตไวๆนะลูกพ่อ โอเคครับวันนี้ก็ขอ จบคลิปบรรยากาศ การให้อาหารปลากับเก็บไข่เป็ด แค่นี้กันนะครับมื้อนี้ สวัสดีครับ